ก็โอเคนะที่บอกไปในไลฟ์เมื่อวานนะว่าจะมาอ่านกวีของยูริย้อนหลังนะ เดี๋ยวมาอ่านกันเลยแล้วนะ จะปิด <laughs> นี้ยังไง เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ยูริก็เขียนว่า อ๋อเดี๋ยว ยูริมันเขียนว่าแรคคูน เรื่องมันเกิดขึ้นในค่ำคืนอันมืดสนิท ในขณะที่ฉันกำลังหั่นขนมปังเป็นของกิน ความสนใจของฉันถูกหันเหไปให้กับเสียงแรคคูนวิ่งไปมาอยู่นอกหน้าต่าง ในครั้งนั้นฉันเชื่อว่าเป็นครั้งแรกที่ฉันสังเกตเห็นนิสัยแปลกๆของตัวเอง เมื่อเทียบกับมนุษย์ทั่วๆไป ฉันให้ขนมปังกับแรคคูนจิตใต้สำนึกของฉันตระหนักดีถึงผลที่จะตามมา ตระหนักดีว่าแรคคูนตัวนั้นจะกลับมาเอาขนมปังเพิ่มเสมอ ความงามอันน่าหลงใหลของใบมีดเป็นดั่งอาการ ขนมปังเป็นดั่งความกระหายของฉัน แรคคูนเป็นดั่งแรงกระตุ้น ดวงจันทร์เข้าสู่ข้างขึ้น แสงจันทร์สะท้อนกับมีดของฉันมากขึ้น แสงนั้นคล้ายกับแสงแวววาวที่สะเทือนอยู่ใน อะไรวะเนี่ย ในเพื่อนแรคคูนของฉันมาก ในอ๋อจะสื่อถึงแรคคูนใช่ไหม จะสื่อว่าเพื่อนเองเหมือนแรคคูนอะไรประมาณนั้นมั้ง ฉันเฉือนขนมปังที่ทั้งนุ่มและใหม่ แรคคูนเริ่มตื่นเต้น หรือบางทีฉันอาจเพียงแค่อยากถ่ายทอดอารมณ์ของฉันไปยังสัตว์ที่เพิ่ง อะไรสักอย่างน่าจะมีหน้าต่อไปนะ แต่เราเลื่อนไม่ได้แล้ว <laughs> เจ้าแรคคูนติดฉันแล้ว คุณอาจจะพูดได้ว่าเราค่อยๆเคยชินกันทีละนิด แรคคูนค่อยๆหิวกระหายถี่ขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นขนมปังของฉันจึงพร้อมอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ฉันกวัดแกว่งมีด แรคคูนแสดงความตื่นเต้นของมันให้ฉันเห็น เลือดที่ไหลเวียน หนึ่งในทฤษฎีการวางเงื่อนไขของพาฟลอฟ ฉันหั่นขนมปัง และฉันก็ให้อาหารตัวเองอีกครั้ง ประมาณนั้น มันจะสื่อถึงฉากจบของมันแน่ๆ นอนๆ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ มาอ่านกวีเฉยๆ จริงๆมันน่าจะมีอีกแหละ แต่ว่าเราเลื่อนไม่ได้แล้วนะ โอเค ก็ไว้เจอกันนะ